สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุไม่ถึง 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มอบให้กับช่องสาวโซ่พารวย channel นะคะทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยจ้าเรามาตรวจสอบพร้อมกันเลยนะคะงวดหลังให้เข้านะคะว่า มาหรือหลุดนะคะพี่น้องจ๋าสูตรมัดรวม3นอยนะคะ6 7 6 7 7 6ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะแอดมินก็ย้ำทุกครั้งนะคะพี่น้อง สรุปเข้ามา1คู่นะคะพี่น้องจ๋า วิ่ง6มานะคะวิ่ง6พี่น้อง6 5 5 6ก็ไม่มานะคะพี่น้องเสียดายจังเลย7 8ไม่มาพี่น้องจ๋า8 4 4 8มา48 84พี่น้องทุกอย่างต้องไปกลับดูสิคะพี่น้องจ๋า เข้ามา2คู่นะคะพี่น้องล่างหมดเลยนะคะ น้อยพิเศษกับปกตินะคะพี่น้อง ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่11เดือน4ปี64นะคะพี่น้อง ฮานอย สูตร มัดรวม3นอยนะคะ คำนวณ ตัวเลขที่แอดมินคำนวณมาได้นะคะพี่น้องจ๋า5กับ0นะคะ วิ่ง เด่น มารูด5กันนะคะพี่น้องจ๋า50 51 52ดูสิพี่น้องแล้วก็ไปเขียนตรง โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตลบแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า52 53 57 59นะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวแอดมินเขียนเสร็จแล้วก็จะให้ดูอีกรอบนะคะพี่น้อง มารูดศูนย์กันนะคะ 0 0 0 1 0 2 0 6 0 8 0 9นะคะทุกอย่างต้องไปกลับนะคะพี่น้องจ๋าตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะจะเป็น5901นะคะไปกลับทุกครั้งนะคะแอดมินจะมาตีตารางกำลังวันนะคะตีข้างบนนะคะพี่น้อง จะเป็น9 8 6 4นะคะพี่น้อง สายลูดนะคะสายวิ่งเดี่ยวนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูอีกรอบหนึ่ง ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจช่องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะที่แอดมินปล่อยคลิปใหม่นะคะ คำนวณตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆทุกคนนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า